ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วัน
เนื่องในวาระของเดือนตุลา มันก็เป็นอะไรที่บังคับว่า เราควรจะต้องคุยเรื่อง ของเรื่องราวของเดือนตุลา ด้านหนึ่งก็คือเป็นการคารวะ การต่อสู้ ของคนรุ่นก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวชนปัญญาชนและผู้ที่เสียสละ และเข้ามาร่วมในการต่อสู้ รวมทั้ง อานิสงส์ของการต่อสู้ในช่วงของเดือนตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า เราจึงเรียกรวมกัน หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจ ก็จะเรียกว่าพวก สิบหก ตุลา คือเอา สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก มาบวกกับ หก ตุลา หนึ่งเก้า ก็กลายเป็นพวก สิบหก ตุลาไปเลย อันนั้นก็แสดงให้เห็นว่า ยังไม่รู้เรื่องราว นะของการต่อสู้เดือนตุลา หก ตุลามันเกิด ทีหลัง สิบสี่ ตุลา สาม ปี ถ้าเราจะพูดเรื่องราวของเดือนตุลา จริงๆเราก็ต้องเริ่มจาก สิบสี่ ตุลา แต่ดิฉันจะไม่เล่ารายละเอียด นะ เพราะว่าน่าจะมีคนพูดมาก พอสมควร ด้านหนึ่งก็คือตัวดิฉันเองก็เคยพูดเรื่องเหล่านี้มามากแล้ว แต่ว่า ถ้าหากว่า ท่านผู้ชม อยากจะทราบ เรื่องลึกๆประเด็นไหนของ สิบสี่ ตุลากับ หก ตุลา ก็ ส่งเข้ามาได้นะคะดิฉันยินดีจะตอบ เพราะ คนวัยขนาดนี้เนี่ย มันต้องใช้ประสบการณ์และเรื่องเล่าให้เป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังให้มากที่สุดนะคะ นี่ก็คิดจะเปรียบเทียบ นะขบวนการเยาวชน ปัญญาชน ยุค สองห้า หนึ่งหก ถึง สองห้าหนึ่งเก้า กับ ยุคปัจจุบัน ถามว่าทำไมที่เราเราจะต้องมาพูดในเรื่องการเปรียบเทียบ เหตุผล นะฮะก็คือว่า เราต้องเก็บรับบทเรียน นะเก็บรับบทเรียนแล้วเอาชุดความรู้ กับประสบการณ์อันนี้ให้เป็นประโยชน์ ในการที่จะ พัฒนา ให้การต่อสู้ของประชาชนนั้นเนี่ยยกระดับและได้รับความสำเร็จมากขึ้น ไปเรื่อยๆแน่นอนในการต่อสู้ทุกยุคทุกสมัย มีทั้งจุดแข็งมีทั้งจุดอ่อน นะมัน จะพูดด้านใดด้านหนึ่งทั้งหมดก็ไม่ได้ จะพูดว่าการต่อสู้ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก เนี่ยดีเลิศจึงได้รับชัยชนะ แล้วก็พวก หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า เป็นพวกซ้ายจัด นะจนกระทั่งถูกโดดเดี่ยวจากประชาชน แล้วก็ถูกปราบปราม แล้วเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ก็ไม่ได้พูดเช่นนี้ก็ไม่ได้เดนก็ไม่ไม่เห็นด้วย สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกจะดีหมด แล้วก็ทำให้คนในรุ่นนั้นรู้สึกหยิ่งผยองว่าเออตัวเองประสบความสำเร็จ แล้ว คนหกตุลาจะต้องก้มหน้า ติดดิน มันก็ไม่ใช่นะฮะเพราะนั้น เราผ่านมาจนถึงเวลานี้เดนก็คิดว่า ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการทบทวนแน่นอนมันไม่ได้ทั้งหมดเพราะเรื่องราวมันมีมาก มาก เดนก็จะพยายามหยิบยก ไม่ได้ทั้งหมดทุกส่วน แต่หยิบยกบางประเด็นที่เป็นข้อเปรียบเทียบเดนขอใช้คำว่าบางประเด็นนะคะเพราะว่ามันจะไม่ใช่ อะไรที่ ข้อสรุปที่รอบด้านทั้งหมด เป็นมุมมองของดิฉันก็แล้วกันนะในวันนี้ซึ่งพูดได้ไม่ยาวเพราะเรามีเวลาไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงไม่งั้นมันจะยาวเกินไป เน้นจะขอเริ่มต้นว่าเมื่อเราใช้คำว่าเปรียบเทียบ เราก็จะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันคืออะไร นะก็คือ ขบวนการเยาวชนปัญญาชนที่เกิดขึ้นในปี สองห้าหนึ่งหกถึงหนึ่งเก้า กับขบวนการเยาวชนปัญญาชนที่เกิดขึ้นในยุคนี้เนี่ย ก็คือบรรยากาศ ที่มีการสืบทอดอำนาจเผด็จการทหาร มายาวนาน ในยุคนั้นถ้าเรานับจากจอมพลสฤษดิ์มาจอมพลถนอมจาก สองพันห้าร้อย มาถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ก็เป็นเวลา สิบห้าสิบหก ปีอันนี้เหมือนกันเดะ อันนี้ของเราเรานับ การทำรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน สิบห้า ปี มันก็เป็นเวลา ของการที่อยู่ในระบอบเผด็จการทหารที่ยืดยาวเหมือนกัน อีกประการหนึ่งประการที่สองก็คือ ขบวนการที่เกิดขึ้นในช่วง สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ถึง หก ตุลา หนึ่งเก้า นำโดยปัญญาชนคนหนุ่มสาว เหมือนกัน ที่ลุกขึ้นมานำและเป็นขบวนการ เป็นระลอก สิบสี่ ตุลาก็ไม่ได้เกิดขึ้นทันที ก่อนหน้านั้นก็เป็นการลุกขึ้น มาเป็นระลอกระลอกนะไม่ว่าจะที่รามคำแหงที่จุฬาหรือที่ธรรมศาสตร์ นะฮะอันนี้ เป็นระลอกระลอก นะฮะแต่ว่าเป็นการนำของคนหนุ่มสาวที่ เหมือนกัน อันที่สามก็คือเกิดการสนับสนุนจากประชาชน เป็นขบวนการขนาดใหญ่ ตอน สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก มันเป็นขบวนการ เรียกว่า ผู้คนเป็นเรือนแสนเรือนล้าน สำหรับดิฉัน จาก หกสอง มา หกสาม จนกระทั่ง หกสี่ จำนวนคนอาจจะไม่เท่า สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก แต่อย่าลืมว่า บรรยากาศเนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังเรามี เรื่องปัญหาโควิดนะเรามีพรกฉุกเฉินช่วงนั้นไม่มี ไม่มีอะไรเลย ช่วง สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก นะก็ สามารถจัดม็อบได้ สบาย ดังนั้นจำนวนคนอาจจะ ถือว่าไม่มากแต่ถือว่า เป็นจำนวนขนาดใหญ่ที่เหมือนกัน อันที่สี่ สิ่งที่เหมือนกันก็คือ แนวคิดอุดมการณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในยุคนั้น กับในยุคนี้โดยหน่วยงานความมั่นคงก็เหมือนกัน มันจึงเป็นเหตุผลที่นำมาสู่การปราบปราม ในช่วง หก ตุลา และโดยข้อหา ประมาณกันก็คือเป็นข้อหาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าทุกคนจำได้ที่ดิฉันเคยแชร์ ค่านิยม สิบสอง ประการของ หน่วยงานความมั่นคง ที่ออกมาเป็นอยู่ในชุดนโยบาย อันนั้นเป็นค่านิยมซึ่งถ้าไปดูแล้วมันเป็นจารีตนิยม อย่างสุดขั้ว เหมือนกับเราอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชประมาณนั้น ดังนั้น ความคิด นะฮะของหน่วยงานความมั่นคง นะในยุค สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก นะ หก ตุลา หนึ่งเก้า โดยเฉพาะ หก ตุลา หนึ่งเก้า ด้วยเนี่ย ความคิดของหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยยังยึดมั่นแบบจารีตกับชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ขบวนการใดก็ตามที่เขาเห็นด้วย ก็ไม่ถูกขัดขวางแต่ถ้าขบวนการใดที่จะทำให้ฝ่ายจารีตนิยม ซึ่งอยู่ในหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยมองว่ามีปัญหากระทบกระเทือน เขาก็จะมีปฏิบัติการทันทีอันนี้มันยังเหมือนกันยังเกี่ยวข้องกับ การที่จารีตนิยมยังยึดมั่น ในปัญหาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยุค สิบสี่ ตุลา หก ตุลานั้นเนี่ยโดยเฉพาะในช่วง หก ตุลา ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยพูดกันต่อไป หรือจะ เจาะเฉพาะ หก ตุลาก็ได้ นะฮะเพราะว่า หก ตุลาก็จะต่างกับ สิบสี่ ตุลา อันนี้เรียนพูดในเรื่องความเหมือนกันนะอีกอันหนึ่งความเหมือนกันอีกอันก็คือความรุนแรงในการปราบปราม อันนี้หมายถึงในยุค หก ตุลา ก็ถ้าเราเทียบ สิบสี่ ตุลา หก ตุลาอยู่ในเวลาเดียวกันจาก สิบสี่ ตุลาแบบหนึ่งพอ หก ตุลามาอีกแบบหนึ่งเลย แต่ขบวนการจัดการปราบปรามนักศึกษาประชาชนนั้นเนี่ย หลังจาก สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ก็เตรียมขึ้นมาทันทีในการปราบปราม โดยถืออุดมการณ์ที่ว่า อันใดก็ตามที่กระทบกระเทือน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตามแบบวิธีคิดของเขา อันนั้นคือเขาหน่วยงานความมั่นคงจะต้องมาจัดการทันที ดังนั้นจึงมี ในการปราบปรามจึงมาโยงเกี่ยวข้องกับ เรื่องปัญหาสถาบันแล้วก็การใช้ความการปราบปรามอย่างรุนแรง นะโดยการใช้ทั้งกฎหมายการจับกุมคุมขังแล้วก็การปราบปรามอย่าง อย่างรุนแรง พูดง่ายๆว่าใช้หลักคิดความรุนแรงในการกำจัด โดยไม่ได้นำพาว่าคนเหล่านั้นเป็นเยาวชนปัญญาชน โดยไม่ได้นำพาว่าเขาไม่ได้มีอาวุธอะไร นะสามารถสร้างเรื่องขึ้นมาได้ ในการที่มาจัดการไม่ว่าจะใช้ลูกเสือชาวบ้านไม่ว่าจะใช้ นวพลกระทิงแดงคือเป็นการจัดตั้งของหน่วยงานความมั่นคงเลยในการแยกนักศึกษาอาชีวะ นะแล้วก็จัด ม็อบมวลชนเพื่อมาปะทะกับ นักศึกษา นั่นก็คือปัญหาการใช้ความรุนแรงแบบเดียวกันกับที่ทุกวันนี้ ความต่าง ความต่าง เรียนพูดตรงนี้มันอาจจะเร็วไป นะเพราะว่ามันมีความลึกซึ้งของ ของเรื่องราว แต่ว่าเพื่อให้กระชับ ความแตกต่างก็คือ สิบสี่ ตุลาเนี่ย แม้จะนำโดยนักศึกษาปัญญาชน แต่ว่าอิทธิพลและการครอบงำความคิด ของฝ่ายนักวิชาการหรือฝ่ายเครือข่าย ของระบอบศักดินาเนี่ย นะ ได้เข้ามาครอบงำเต็มที่ เพราะนั้น ขบวนนี้เนี่ย เป็นขบวนพูดตรงๆว่าขับไล่เผด็จการทหารที่ไม่ขึ้นต่อ หรือว่าไม่ขึ้นต่อระบบอำมาตย์ ที่มีเป็นที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขว่างั้นเถอะ นะหรือว่า ไม่ขึ้นต่อระบอบ ของจารีตนิยม หรือว่า ถ้าเราใช้ศัพท์แบบว่าระบอบเครือข่าย ระบอบอำมาตย์ที่อาจารย์เคยพูดนะฮะก็คือ Network Monarchy ก็ได้ เป็นคนดำเนินการ ถ้าจะใช้ตัวนี้นะก็คือใช้ Network Monarchy หรือว่าเครือข่ายระบอบอำมาตย์ที่อาจารย์หมายถึงนั่นแหละ เป็นคนดำเนินการ นะเพราะนั้น เราจะเห็นว่านักวิชาการฝ่ายจารีต รวมทั้งคุณ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหรือพรรคประชาธิปัตย์หม่อมราชวงศ์เสนี ล้วนมาออกหน้าออกตาและรวมทั้งนักวิชาการในมหาลัย ต่างๆเนี่ยออกมาแสดงบทบาทเต็มที่ นะในการที่จะขับเคลื่อน สิบสี่ ตุลา ดังนั้นพูดตรงๆจะบอกว่า เป็นเครือข่ายนี้ วางแผน แล้วตอน หก ตุลาก็เครือข่ายแบบนี้แหละที่วางแผนคำถามก็คือว่าถ้าจะให้จัดการปราบม็อบตอนนั้นมันไม่ต้องมีอะไรปราบเนี่ย จะปราบไงเพราะเขาก็ไม่ต้องมีม็อบเขาก็จัดรายการในมหาวิทยาลัยจัด ให้ความรู้ขายหนังสืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย แต่ว่าความที่ต้องการปราบเพราะนั้นจึงเอา จอมพลประภาสมาก่อนจากนั้นก็เอาจอมพลถนอมมาเพราะว่า เป็นการวางแผน ของฝ่ายศักดินา ในการที่ จะปราบปราม นี่ก็คือความแตกต่างถ้าปัจจุบันเนี่ย การมีม็อบ อันนี้มันเป็นการเกิดขึ้น ของนักศึกษาเอง นะที่เขาต้องการ ลุกขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาประเทศ ในทัศนะของอาจารย์เนี่ย ของดิฉันเองเนี่ยไม่ได้มีการครอบงำมันเป็นการที่ตื่นรู้จากการที่มีการสะสมองค์ความรู้ มามากจนกระทั่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ในยุคสมัยใหม่ องค์ความรู้มัน สามารถหาได้ง่าย มันไม่เหมือนก่อนหน้านี้ เพราะนั้นที่มาของการลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ย เป็นม็อบเมื่อ สิบสี่ ตุลานั่นก็คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมจารีตนิยม เข้ามาร่วมและวางแผนด้วย มาตอน หก ตุลา ก็วางแผนเพื่อปราบ นี่จึงเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน ก็คือที่มา ของขบวนการนิสิตนักศึกษาปัญญาชนเนี่ยแม้จะเป็นพลังบริสุทธิ์ทั้งสองรอบ แต่ว่าการร่วมด้วยช่วยกันหรือการวางแผน ของฝ่ายในระบอบศักดินาเนี่ยมีบทบาทสูงในยุคก่อน ซึ่งในยุคหลังในทัศนะของดิฉันมองว่า อันนี้เป็นการตื่นรู้ เพราะว่าเรามีนักวิชาการบรรยายชน และงานเขียนเป็นจำนวนมาก ที่เปิดเผย ข้อมูลข่าวสารเรื่องราว ในอดีตจากหกตุลา นะแล้ว ปัญหาทางการเมือง การครอบงำทางแนวคิด อุดมการณ์วัฒนธรรมการศึกษา นะแล้วทางการเมืองมาเป็นลำดับ สิ่งเหล่านี้มันบ่มเพาะ จนกระทั่งทำให้ เยาวชนปัจจุบันเนี่ย ต้องลุกขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเขาผิดหวังด้วยซ้ำว่า ระบอบ ในวิถีทางรัฐสภานั้นเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยุบพรรค นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ การแก้รัฐธรรมนูญ หรือว่าการยุบพรรคซ้ำแล้วซ้ำอีกทำรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำอีก จึงเป็นที่มาอันนี้จึงมีความแตกต่างกัน ความแตกต่างประการ ที่สอง ก็คือ ในขบวนการในยุคสิบสี่ตุลาหกตุลา มันอยู่ในบรรยากาศของฝ่าย การที่ ในต่างประเทศเนี่ยมันมีการรุกเข้ามา ของการปฏิวัติ แบบสังคมนิยม นะความสำเร็จของประเทศจีนการรุกเข้ามาของการปฏิวัติในเวียดนามในกัมพูชาและในลาว สร้างความตื่นตระหนก ให้กับฝ่ายจารีตนิยมและอำนาจนิยมในประเทศไทย อันนั้นสร้างความตื่นตระหนกและความหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันฝั่งเยาวชน ก็มีความตื่นรู้อยากจะรู้เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปรีดีไม่ว่าจะเป็นศรีบูรพา ไม่ว่าจะเป็นจิตรภูมิศักดิ์ ก็เท่ากับได้เกิดขึ้นมาใหม่ หลังสิบสี่ตุลา สิ่งที่เป็นสิ่งที่ความก้าวหน้าสิ่งที่เป็นเรื่องราวของ ประชาชนเรื่องราวของคณะราษฎรถูกฟื้นขึ้นมาหมด จึงทำให้เกิดความหวาดกลัว ในในฝั่งจารีตนิยมเป็นอันมาก ก็ต้องยอมรับว่า นักศึกษาจำนวนหนึ่ง เขาต้องการเป็นนักปฏิวัติ เขาไม่ได้ต้องการเป็นนักปฏิรูปนี่ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าข้อเรียกร้องเฉพาะหน้าที่ยังเหมือนกันอยู่ซึ่งเมื่อกี้ดิฉันพูดแล้วยังไม่หมดนะฮะ ข้อเรียกร้องเฉพาะหน้าก็คือมันจะเหมือนกันก็คือขับไล่เผด็จการทหาร ที่สืบทอดอำนาจมายาวนาน สิบห้าสิบหก ปี ขับไล่เหมือนกัน อันที่สองก็คือ ต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ที่เป็นของประชาชนอันนี้สิบสี่ตุลาชัดๆเลย แต่ปรากฏว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเอาชัยชนะปล้นชัยชนะนี้ไป ในส่วนหกตุลา เขาจำเป็นต้องรักษาเจตนารมณ์ของสิบสี่ตุลาไว้ เพราะว่า ถนอมมาประพาสมาเขาไม่ลุกขึ้นสู้เอ้า แล้วหมายความว่าไง สิบสี่ตุลาที่ทำไปล้มเหลวเช่นนั้นหรือ ถนอมกิติขจรสามารถเข้ามาได้มันจึงเป็นไฟบังคับมันจึงเป็นการวางแผนของฝ่ายจารีตนิยมชัดๆว่า มันจะต้องมีม็อบแน่นอนหรือเมื่อมีม็อบจะได้หาเหตุปราบ นะแล้วก็หาเหตุว่าเป็นผลสะเทือน จากเวียดนาม พวกนี้เป็นพวกเวียดนาม นะกินสุนัข พูดไทยไม่ได้ต้องเอารองเท้ายัดปาก ตีมันให้ตาย อะไรประมาณนี้นะเอาผลพวงจากการปฏิวัติของประเทศข้างเคียง เข้ามา ใส่ใครใส่ความ นะเพราะนั้นมันจึงมีทั้งความเหมือนและ ความต่าง แดนเองไม่มีเวลา นะที่จะพูดได้ทุกอย่างทั้งหมด ข้อแตกต่าง คือปัญหาเฉพาะหน้าในการเรียกร้อง ขับไล่ นะเผด็จการทหารที่เข้ามายึดอำนาจ สืบทอดอำนาจเหมือนกัน ต้องการรัฐธรรมนูญของประชาชนเหมือนกันหลังสิบสี่ตุลาเราได้ระดับหนึ่ง ก็คือรัฐธรรมนูญหนึ่งเจ็ดก็ไม่ได้ดีเด่มากนะ วุฒิสมาชิกก็ยังไม่ได้มาจากการเลือกตั้งสู้รัฐธรรมนูญของอาจารย์ปรีดีสองสี่แปดเก้ายังไม่ได้เลยแต่มันก็ยังดีกว่าไอ้ฉบับของพวก ทหารที่ทำรัฐประหารทั้งหลาย ดังนั้นมีเฉพาะหน้าเหมือนกันแต่สิ่งที่เป็นข้อแง่คิด ก็คือว่า ในปัจจุบันนอกจากเฉพาะหน้าแล้วเนี่ย ในหัวข้อปัญหาปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์ มันยังอยู่ในกรอบ ของข้อ เรียกร้องและข้อต้องการเปลี่ยนแปลงของคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้า ดังนั้น เราก็จะเห็นได้ว่า ด้านหนึ่งโอเคสิบสี่ตุลาหกตุลา อาจจะไม่ได้พูดเรื่องปฏิรูปสถาบัน พระมหากษัตริย์ เป็นสองข้อเป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกัน ในยุคสิบสี่ตุลาหกตุลา คนส่วนหนึ่ง ซึมซาบ นะความคิดของนักปฏิวัติ ซึ่งในการปฏิวัติอันนั้นก็คือไม่เอา เขาวิเคราะห์ประเทศไทยเป็นกึ่งเมืองขึ้นกึ่งศักดินา กึ่งเมืองขึ้นก็ต้องโค่นจักรวรรดินิยม สอดคล้องกับประเทศข้างเคียง นะกึ่งศักดินาก็ต้องโค่นระบอบศักดินา ยังไม่ได้พูดเรื่องทุนนิยมด้วยซ้ำ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่มันเป็นนามธรรม รูปธรรมก็มีแต่ไล่เผด็จการทหารกับเรียกร้องระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าถามว่า ส่วนน้อยส่วนหนึ่ง มีแนวคิดแบบนี้ใช่ แต่ว่า ก็ เป็นแนวคิด ในทัศนะดิฉัน การแทรกแซงของพรรคคอมมิวนิสต์ยังไม่ได้สามารถที่จะเข้ามาจัดตั้งนักศึกษาได้ทั้งหมด เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ดิฉัน เข้าป่าไปหลังหกตุลา แต่ว่าก่อนหน้านั้น ดิฉันก็ไม่ได้อยู่ในการจัดตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์ ปัญญาชนได้รับอิทธิพลความคิดสังคมนิยม จากโลกภายนอกมากกว่าได้จากพคท.แต่ว่าด้วยความหวาดกลัว นะมีการปราบปรามก็เป็นการผลัก ทำให้เยาวชน ปัญญาชนเหล่านี้เนี่ยต้องเข้าไปร่วมกับพคท.อันนั้นคือตอนจบของหกตุลา แล้วสุดท้ายก็มีการนิรโทษกรรม หกตุลาก็เลย ไม่ ออกมาจากคุกจริง นะแต่ว่า ก็ไม่มีคนผิด คือประเทศไทยก็เป็นเช่นนี้ไม่เคยได้รับ คนที่ปราบปรามประชาชน นะไม่เคยต้องรับโทษเพราะอะไร ก็เพราะมันยังไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย เพราะว่ามันยังไม่บรรลุในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มันยังไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชน แต่มันยังเป็นระบอบอำมาตยาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขต่างหาก เพราะนั้นเรื่องเรายังมีมากนะคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันยังตอบได้ทั้งหมดไม่หมด ในส่วนที่รู้แต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดก็คงวันนี้เอาแค่นี้ก่อนว่าในส่วนของปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ถูกนำเสนอในยุคนั้น นะส่วนหนึ่งจารีตนิยมเนี่ยยังครอบงำในยุคสิบสี่ตุลาและต้องไม่แปลกใจที่คนรุ่นสิบสี่ตุลาผู้นำเนี่ยกลายเป็นพวกจารีตนิยมเพราะเขาเป็นจารีตนิยมตั้งแต่ต้นหลัก แต่ส่วนคนหกตุลานั้น นะผู้นำ จะก้าวหน้ากว่า นะจะก้าวหน้ากว่าและเป็นฝ่ายถูกกระทำ ดังนั้นจึงไม่มี อนุสรณ์ สถานของหกตุลามีแต่ของสิบสี่ตุลา และได้รับการพระราชทานเพลิงศพที่สนามหลวงนะวีรชนสิบสี่ตุลา แต่หกตุลาปีนี้ก็ยังจะจัดไม่ได้ นะไม่มีเหมือนกับเหมือนกับห้าสาม แต่สามห้า เพราะนั้น ดูอนุสรณ์สถานก็ได้ ถ้ามันสามารถเกิดขึ้นได้ ก็แปลว่าฝ่ายจารีตนิยมเห็นด้วย แต่ถ้าฝ่ายจารีตนิยมไม่เห็นด้วย ไม่มีหรอกค่ะอนุสรณ์สถานต้องไปเที่ยวเร่หาที่นะและแม้กระทั่งหกตุลามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังไม่ยอมให้จัดเลยค่ะ